ช่วงท้ายรายการบอกเล่าเก้าสิบจากสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยนะครับผม ดร.โรจนศักดิ แสงธศิริไลและดร.ชยันติพิสิฐ สมานสวนเรายังอยู่ในรายการรับพูดคุยประเด็นในเรื่องของการร่วมทำบุญเชิญนะครับทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคี นะครับที่ที่ วัดคงคารามบนตำบลบางปะกงอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราที่ขึ้นหน้าจอนะครับซึ่งเพื่อจัดหารายได้นะครับสำหรับเป็นค่าใช้จ่ายในการดีดยกและปรับปรุงซ่อมแซมอาคารอเนกประสงค์ ซึ่งมีสภาพทรุดเอียงนะครับตรงนี้ก็ทางวัดได้บอกมาทางสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยซึ่งท่านดร.ชยันติพิสิฐ สมานสวนนะครับก็ยังเป็นที่ปรึกษาทางวัดอยู่แล้วถูกไหมฮะ
ครับเป็นลูกศิษย์ท่านนะฮะ
นะครับก็ฝากบอกบุญด้วยอ่ะเรามาดูสภาพว่าทำไมถึงต้องมาบอกบุญกันวันนี้เชิญครับขอภาพมาเลย
ครับวัดบางวัดบนบางปะกงนะก็ก็หลายๆอย่างต้องรอรับการบูรณาการหลังจากโควิดมานานอาจารย์โรจน์
ครับ
โควิดมา สองสาม ปีว่าคนก็ไม่เข้าวัดไปทำบุญวัดก็มีปัญหาในการ ทนุบำรุงรักษา แล้วก็มา มาโดนอย่างที่วัด
อ่ะดูจากภาพน่ากลัวสุดจะน่ากลัวเลยนะฮะอันนี้
ดู ทรุดลงมาฮะ ครับ ทรุดลงมาเอ่อ
มันน่ามาจากเข็มด้วยไหมท่านนายก
หน้า ช่างตอน
ผมว่ามาจากพื้นล่างไม่ได้ลงเข็มนะเข็มไม่ถี่
ครับ ท่านจะทุบอาจารย์โรจน์ท่านก็เอาช่างมาสำรวจมาทุบพอพอช่างมาดูแล้วเอ้าโครงสร้างไม่ได้เสียหายเลยเลยครับโครงสร้างตัวตัวข้างบนนะฮะตัวตัวด้านบนแต่ว่า
คานเคินยังโอเคอยู่หมดเพียงดินมันทรุด
คานคานมาทรุดนะ ไม่คานคานตัวตัววิ่งมันทรุดครับช่างไปดูแล้วบอกว่าไม่ต้องทุบหรอกพ่อพ่อสร้างเขาหมดตั้งหลายล้านนะสี่ห้าล้านสร้างอ่ะฉะนั้นทุบไปก็เสียดายฉะนั้นช่างก็แนะนำให้ดีดดีดแต่ต้องใช้เงินประมาณหกเจ็ดแสนนะในการดีดดีดขึ้นแล้วก็เสริมเขาเรียกเสริมคานที่มันหักไปแทนนะ
อืม
เพราะว่าตรงตรงนั้นทางใต้พื้นตรงนี้มันเป็นน้ำอะมันเป็นน้ำขึ้นน้ำลงแม่น้ำบางปะกงติดติดบางปะกงฉะนั้นวิธีการที่จะช่วยให้ประหยัดงบประมาณแล้วก็ให้ไม่เสียเงินในการสร้างหลังนี้ไปหมดเป็นล้านสองล้านเนี่ยสองสามล้านเนี่ยใช้เงินแค่ประมาณหกเจ็ดแสนบาทในการทนุบำรุงตรงนี้ทางลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็คณะกรรมการและและศิษยานุศิษย์ทั้งหลายก็มีความเห็นกันว่าน่าจะดีดเขาเรียกดีดช่างช่างไทยทุกทุกวันก็เจ๋งนะจ๊ะ
คือคือการดีดยกเนี่ยเขา ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยก็ต้องบริษัทต้องเก่งด้วยนะ
ครับฮะต้องต้องต้องผู้ชำนาญการฮะ
ต้องคำนวณเพราะว่า ถ้าไม่ชำนาญจริงๆก็พังได้เหมือนกันนะ
ใช่ครับ
การดีดผมเคยเห็นนะฮะที่ที่วัดลานนาบุญที่ทาง สวนหลวงรัชเก้าอันนั้นยกพระอุโบสถเลยนะ
ครับ
ดีดขึ้นสูงมากเลย
ดูเดี๋ยวดูเอาภาพอีกภาพหนึ่งขึ้นหน่อยที่ฝั่งตรงนี้เห็นชัดกว่าเออภาพฝั่งนี้มันจะชัดกว่าเอออย่างนี้ฮะ
นะครับ ขอเชิญอีกภาพหนึ่งครับ ในการทรุดเอียงไป
นะครับทรุดเอียง
นะ
ตอนแต่ตอนนี้ก็เอาอะไรค้ำไว้แล้วฮะตอนนี้กลัวมันลงมาหนักกว่าเดิมก็เอาเหล็กไปค้ำไว้ซึ่งก็เลยวันที่ในวันที่สิบสี่กรกฎาคมมันในวันเข้าพรรษาวันพฤหัสที่สิบสี่กรกฎาคมวันเข้าพรรษานะพอดีเลยฮะ
ครับ
ตรงวันเข้าพรรษาทางวัดก็เลยเอาวันเข้าพรรษาและหาเงินแล้วค่อยดีดตอนนี้ก็พยุงเอาเหล็กไปพยุงไว้รอไปก่อนนั้นก็
มีคนอยู่ไหมฮะท่าน
โอ้มันไม่มีใครกล้าอยู่มาเดินผ่านไม่กล้าเลย ถ้าพังลงมาก็จะไปทับกุฏด้านข้างๆอีกสองสามกุฏนะ
<laughs> คือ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 อย่างเงี้ยเรียนเรียนท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับว่าปล่อยนานมากไม่ได้
ครับใช่
อันตรายเหมือนกันนะเห็นอย่าคิดว่าสภาพดีก็ดีจริงแต่ว่ามันทรุดเร็ว
ใช่ครับ
เพราะว่าในเส้นนี้อย่าลืมว่ารถใหญ่ก็เยอะอันที่สองเนี่ยเรื่องน้ำขึ้นน้ำลงมันก็มีผลในเรื่องของการดันด้วยถูกไหม
ครับตอนตามภาพนะก็จะมีเหล็กกำค้ำไว้เต็มไปหมดนะตอนนี้ครับค้ำไว้รอเพราะว่าปล่อยเอียงๆแบบนี้ไม่ได้เพราะว่าประชาชนที่ไม่รู้เรื่องก็ยังผ่านตรงนี้ครับไปเข้าไปดูปูดูปลาดูอะไรอยู่ตอนนี้ก็ให้ไปอีกเส้นทางหนึ่งเพราะด้านหลังเป็นธนาคารปูธนาคารปลาฮะ
หลายๆอย่าง คือ คือคือจริงๆเนี่ยจะว่าไปเนี่ย เรา พูดก็พูดนะท่านนายก
ครับ
วัดไทยเรายังมีมีจำนวนมากที่ยังขาดปัจจัยการสนับสนุนในการซ่อมแซมวัดวาอาราม
เยอะเยอะหลังหลังโควิดมามาทรุดโทรมมากแต่ละวัด
นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเลยต้องมาวิธีการบอกบุญเอานะครับ
ครับ
ก็หวังว่านะครับทางผู้มีจิต ร่วมกุศลนะครับในการที่จะทอดพระป่าสามัคคี
ครับ
นะครับกับ วัดคงคารามบนนะครับในวันพฤหัสที่ สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งตรงกับวันเข้าพรรษาพอดี
ร่วมร่วมทอดพระป่ากองละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับท่านก็มีของชำร่วยเป็นพระของของหลวงหลวงปู่สว่าง
ครับ
ท่านเจ้าวาดองค์เดิมฮะไว้ ไว้เขาเรียกว่าไว้ไว้สัมมนาคุณญาติโยมทั้งหลายที่ทำกองพระป่าไปนะฮะก็อย่าลืมครับ กองละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ครับ ก็ที่
ผมผมก็จะจองไว้สองสามกองเนี้ยพอได้กุศลเยอะ
ที่ขึ้น ที่ขึ้นหน้าจอเนี่ยท่านผู้ชมก็สามารถที่จะสแกนได้หรือถ้าเข้าไม่ถูกก็เข้าไปที่
ๆครับ
Google กดว่าวัดคงคารามก็จะขึ้น
ครับวัดคงคารามวงเล็บบนบางปะกงแต่เดี๋ยวเราจะขึ้นหมายเลขบัญชีวัดให้ฮะ
รายละเอียดขึ้นมา ครับ
ที่ที่หน้าจอนะฮะจะขึ้นหมายเลขบัญชี
อ่ะขอหมายเลขบัญชีเผื่อประชาประชาชนทางบ้าน ใจร้อน
ครับอ่า
อยากจะโอนเงินเลย
เดี๋ยวเราจะใส่ครับ
อ่ะขอเลขบัญชีขึ้นเลยครับ
ครับ
ก็เป็นเรื่องของการบอกบุญที่อยากจะเชิญชวนนะครับพุทธศาสนิกชนทั้งหลายนะครับร่วมด้วยช่วยกันถือว่าเรื่องนี้เป็นบุญใหญ่เลยนะยกคานนี่ก็เหมือนกับเป็นการ
ครับ อ่า
เขาเรียกกันนะ
หมด
ภาษาชาวบ้านเนี่ยยกปัญหาออกไปเอาสิ่งดีเข้ามา
หมด อ่าแล้วมันจะได้หมดทุกหมดโศกจะได้หมดทุกหมดโศกฮะ
นะฮะอันนี้ก็
หมดโรคหมดภัย
ใช่นะครับเพราะทุกคนเนี่ยเคยเห็นนะครับท่านอาจจะเห็นวิดีโอที่ชาวบ้านรวมพลังกันย้ายเห็นไหมยกกันขึ้น
ฮะ ย้ายย้ายเออย้ายวัดหรือย้ายบ้านนะเคยเห็นในคลิปอยู่ฮะ
นะแล้วบางทีพอพอจังหวะที่ดีดเนี่ยอย่าลืมนะท่านยกคานขึ้นเนี่ยชาวบ้านบางทีไปช่วยกันนะ
ใช่ถือว่า
ที่ผมเคยเห็นเนี่ยชาวบ้านเป็นร้อยคนเลยนะ
ถือว่าได้กุศล ใช่ใช่ฮะ
พร้อมกัน ยกอุโบสถที่วัดลานบุญที่ทาง เขตประเวศเนี่ยผมเคยเห็นชาวบ้านเป็นร้อยเลยนะท่าน
ครับ
แล้วก็เป่านกหวีดนับหนึ่งสองสามครึ่งโอ้
อืม
เป็นอะไรที่แบบ ตื้นตันใจฮะปัจจุบันนี้ทำเสร็จแล้วท่านแวะไปชมได้นะครับก็ฝากบอกบุญด้วยนะครับที่วัดคงคารามบนนะครับ
ครับ ฮะ
ตำบลบางปะกงอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับท่านมีอะไรต่อเชิญครับ
ครับโดยท่านพระครูเสมาพิรามฮะท่านท่านเจ้าวาดท่านก็ฝากบอกบุญมาฮะครับก็เชิญชวนครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะนี่ครับท่านดรพระครูเสมาพิรามเชิญชวนนะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนร่วมกันทำบุญกุศลในการยกศาลาทรุดในครั้งนี้นะครับ
ครับก็หวังว่านะฮะ การที่เราทำรายการบอกบุญทั้งสองวัดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ วัดแรกคือ วัดจันทรสุข
ครับ
นะครับอันนั้นก็สร้างพระพระอุโบสถด้วย
ครับ
แล้วก็แล้วก็ร่วมพระป่าสามัคคียก นะครับศาลาเหมือนกัน
ครับ
นะครับอันนี้ก็ฝากเรื่องของการบอกบุญมาด้วยกัน นะครับแล้วก็เรื่องของการขอบคุณท่านสก ที่ต้องเรียกว่าม้ามืดเลยคือสกนริศรแสงแก้วนะครับที่พร้อมที่จะทำงานช่วยเหลือประชาชนเขต
ครับ
บางเขน
ครับ
เต็มที่ละ
ฮะ
นะครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังรายการเราได้นะครับบอกเล่าเก้าสิบจากสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยได้ที่เว็บไซต์ เจ เอ็ม เอส ที ที นะครับสองศูนย์หนึ่งเก้าสมาคมเรานะครับหรือทาง Facebook นะครับ THAI SPS News หรือทาง YouTube นะครับดูสบายมีสไตล์อาจารย์โรจนศักดิ์หรือ Thailand Today สองศูนย์สองศูนย์ นอกจากนี้ยังมีเว็บ Thailand Today Blogspot dot com นะครับผมดรโรจนศักดิ์แสงท่าศิวิไล เลขาธิการสมาคม และดรชัยมิสิทธิ์สมานสวนนายกสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยเราทั้งสองลาไปก่อนพบกันใหม่ในครั้งต่อไปครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ